สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำกาแฟแสนอร่อยนะครับ กาแฟดื่มดีมีประโยชน์ นั่นก็คือ ซุปเปอร์กาแฟ เมนูร้อนสามรสชาตินะครับ มีซองสีแดงนะครับ Super Coffee Original ส่วนประกอบในซอง กาแฟสำเร็จรูป น้ำตาลทราย ครีมเทียม กาเฟอีน น้ำหนักสุทธิ ยี่สิบ กรัมนะครับ ซองสีเขียวนะครับ Super Coffee Coffee Rich ส่วนประกอบภายในซอง กาแฟสำเร็จรูป น้ำตาลทราย ครีมเทียม กาเฟอีน น้ำหนักสุทธิ ยี่สิบ กรัมนะครับ ซองสีน้ำเงินนะครับ ซุปเปอร์กาแฟ โลซูก้า ส่วนประกอบภายในซองนะครับ กาแฟสำเร็จรูป น้ำตาลทราย ครีมเทียม กาเฟอีน น้ำหนักสุทธิ สิบห้า กรัมนะครับ คราวนี้เรามาเริ่มชงกันเลยนะครับ ชงพร้อมกัน สาม แบบเลยนะครับ แก้วแรกนะครับ สูตร original สูตรดั้งเดิม ผงกาแฟ ยี่สิบ กรัมนะครับแก้วที่สอง สูตร Coffee Rich ซองสีเขียวนะครับ ผงกาแฟ ยี่สิบ กรัม แก้วที่สาม สูตร low sugar หวานน้อย ผงกาแฟ หนึ่งซอง สิบห้า กรัมครับ คราวนี้ก็ใส่น้ำร้อนนะครับ น้ำร้อนแบบจัดๆเลยนะครับ แก้วละ หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิลิตร โอ้ หอมมากเลยเกินครับท่านผู้ชมครับ โอ้ หอมมากเลยนะครับ ดูน่าทานทั้งสามแบบเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ซุปเปอร์กาแฟ เมนูร้อน สาม รสชาติ สูตร original ซองแดง สูตร Coffee Rich ซองเขียว สูตร Low Sugar ซองน้ำเงินนะครับ โอเคนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ